สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า RadarBot มันเป็นแอปที่สำหรับใช้ในการ เตือนครับ เตือนว่า กล้องจับความเร็วอยู่ตรงไหน ซึ่งแอปตัวนี้นะครับ บางประเทศเขาผิดกฎหมายนะครับ เขาห้ามใช้นะ บางประเทศ เพราะว่า <laughs> มันเหมือนว่า คุณจะรู้ว่ากล้องจับความเร็วมันอยู่ตรงไหน เขาก็เลยห้ามใช้ เพราะว่าบางประเทศเขาก็จะมีกฎหมายอะไรของเขา แต่ว่าของไทยมันก็ใช้ได้และคนก็ใช้กันเยอะครับ ตัวนี้แอปตัวนี้มันจะชื่อว่า RadarBot รุ่นฟรี ที่ไอตัวนี้เป็นรุ่นฟรี แต่ถ้าเราอยากจะแบบว่าปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ มันก็จะมีรุ่นโปรครับ แต่รุ่นโปรมันจะขายอยู่ 175 บาท ถ้าใครมีตังก็ไปซื้อแล้วกัน แต่ผมไม่ซื้อหรอก ผมว่าผมใช้รุ่นฟรีดีกว่า แล้วผมก็ ใช้แบบว่าขับรถไม่ต้องเร็วดีกว่า จะได้รอดกับกล้องจับความเร็ว ก็เราไปโหลดกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่าง พวกคุณก็ไปโหลดจากอันนี้แล้วกัน ตัวนี้จะมีใน Android นะครับ ส่วนใน iOS ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่า เพราะว่ามือถือผมใช้ Android ก็วิธีใช้งานนะครับ เราก็ไปโหลดแล้วเราก็ ไปโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง แล้วเราก็เข้าแอปมันเลย นี่ครับ มันจะบอกตอนแรกนะครับ ถ้ามีกล้องที่มันอัปเดตใหม่ อัปเดตเพิ่มกล้องครับ เพิ่มจุดหรือว่ามีอัปเดตอะไรตัวแอปเนี่ยจะมีการตั้งค่าเตือนด้วย บอกว่าตอนนี้เราได้เพิ่มกล้องมาแล้วนะ คุณจะอัปเดตมันไหม ก็กดอัปเดตมัน เพราะว่าเพื่อเราจะได้รู้ว่า กล้องมันอยู่ตรงไหน แล้วมันก็จะเพิ่มจุดกล้อง มาตลอดครับ อันนี้แค่ในประเทศไทยนะครับ คุณดู แค่เฉพาะประเทศไทยเนี่ยกล้องมันก็มีอยู่ เป็นร้อยแล้วหลายร้อยแล้วเนี่ย หลายร้อยตัวแล้ว ก็วิธีใช้งานเราก็กดบวกตรงนี้เราก็เลือกได้ เราจะเลือกว่าเป็นกล้องจับความเร็ว นี่หรือว่าเลือก ทับไอ้นี่เลือกตำรวจ Send alert เอ้ยไม่ใช่เนี่ยนี่มันโทรหาตำรวจ ก็คืออันนี้ Mobile Speed Camera ก็คือจะให้เตือนเนี่ยครับ มันจะบอกอยู่คำเตือน มีคำเตือนต่างๆ ก็คือมันจะปลดล็อกฟังก์ชันนะครับ ก็คือถ้าเราขับไป มันก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ผมอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ จะให้ดูว่ากล้องมันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เส้นในมอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์เนี่ย มอเตอร์เวย์กล้องจะเยอะมากเลย นี่ ถ้าเรามาจากชลบุรีครับ พัทยา ชลบุรี แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้คือเส้นมอเตอร์เวย์ครับ จะให้ดูอย่างนี้ก่อน จะได้พอจะเดาออก อันนี้คือประเทศไทยครับ แล้วเราย่อไปที่โซนของมอเตอร์เวย์ก็จะอยู่แถวชลบุรีเส้นนี้ จะให้ดูว่าเส้นของมอเตอร์เวย์นะกล้องเพียบเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม เส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยกล้องเพียบเลย มันจะจับความเร็วที่ 120 ถ้าเราขับไปใกล้ๆแถวเนี้ย เราก็สมควรที่จะต้องลดความเร็วลงแล้ว เนี่ย ตลอดเส้นทางเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้มันน่าจะไปดึงข้อมูลจากกรมทางหลวงมาว่าตรงไหนมีกล้องบ้าง นี่บางจุดก็จับ 90 เส้นบุรพาวิถี นี่ครับ Fix Camera Confirm ภาพนี่ ตรงนี้มีกล้อง ให้เรา confirm เพราะว่าบางทีเราก็ขับรถไปจริงๆ เราจะเห็นแล้วว่าจุดที่มันอยู่ตามสะพานหรือว่าเป็นเสาอะไรอะมันจะมีกล้องมาตรวจเราอยู่ เนี่ยครับในกรุงเทพยิ่งเยอะเลย แต่ส่วนในกรุงเทพเราจะใช้ความเร็วไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ารถมันเยอะ แต่ทีเนี้ยตามต่างจังหวัดนะ เช่นสายเอเชียเงี้ย สายเส้นเอเชียของอยุธยาเนี่ยเยอะมากเนี่ย เห็นไหม ตัวเนี้ยนี่ก็บอกว่า 90 เห็นไหม แต่จริงๆ 90 เขาเหมือนเขาอนุโลมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะส่งความเร็วที่เราขับเกิน 120 มากกว่ากล้องพวกเนี้ย ถ้าต่ำกว่า 120 เขาก็จะไม่ส่ง เขาจะส่งพวก 120 ขึ้นไป 121 122 นี่ครับ ก็ไปดูเพียบเลย มันก็จะมีด่านต่างๆอะไรด้วย ยังไงก็ไปลองโหลดกันดูครับ กับกล้อง แอปที่ใช้เช็คว่ากล้องไอ้จับความเร็วอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่ามันจะมีตามเส้นหลักอยู่แล้วครับ เส้นไปโคราชอย่างเงี้ย เส้นไปภาคเหนือเชียงใหม่ เนี่ย เส้นนครสวรรค์ต่างๆ เส้นหมายเลข1อะไรเนี่ยพวกเนี้ย หมายเลข1อยู่ไหนวะ นี่ไง หมายเลข1 เส้นพวกนี้มีอยู่แล้ว โอเคครับ ยังไงก็ไปลองโหลดกัน แล้วก็ลองใช้งานกันดู อันนี้เป็นรุ่นฟรี รุ่นฟรีมันก็เพียงพอต่อการใช้งานของเราแล้ว แล้วมันก็ยังเช็คสภาพจราจรได้นะ เช็คสภาพจราจรเรากดที่ไอ้ตรง3จุดเนี่ย เรากดไว้ตรงเนี้ย ตรงไอ้ตรงรูปรถ3คันเนี่ย มันจะบอกไอ้การจราจร จราจรก็คือ ถ้าจุดไหน เดี๋ยว ถ้าจุดไอ้สีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวก็คือ รถคล่องตัวครับ แต่ว่าเป็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงรถก็จะติด จะให้ดูตัวอย่าง เช่นตอนนี้มัน3ทุ่มแล้ว รถมันก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แล้วมันก็เป็นวันธรรมดาด้วย ไม่ใช่วันหยุด ในกรุงเทพมันก็เลย ข้อมูลพวกนี้มันจะไปเอามาจาก Google Map เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะติดเขตสวนหลวงที่มันจะเป็นเส้นสีแดงๆ เนี่ย อย่างเงี้ย สี่แยกมันติดอยู่แล้ว มันก็เลยแดงๆ แล้วมันก็มีฟังก์ชันอื่นๆครับนี่กลางวันกลางคืนนี่กลางคืนเผื่อเราขับกลางคืนก็เปลี่ยนโหมดได้ ส่วนอันนี้เปลี่ยนสี ก็มีให้เลือกเยอะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ